รักทุกคนจ้ากอดกอดนะคะ สวัสดีพี่มีนาค่ะ คุณพี่ตุ้มคะถ้ามีแขกอยู่กัน อันบ่แกะกระเทียมไว้ จ้าสวัสดีค่ะ พี่หนันประสันน้องหนันค่ะ น้องหนัน หรือเปล่า น้องหนันน่ะล่ะ ยก นิ้วมือขึ้นมา ถ้าคอมเมนต์ได้ <laughs> กดเห็น <laughs> สวัสดีหนึ่งดวงตานะคะ กุ้งเงิน สวัสดีจ้าน้องดาวานเพิ่นว่านั่งปวดหัว นั่ง ลูกสาวเป็นจังใดแน่จ้าพี่โอ Good morning นาเล่าในโคตรปิ้งปิ้งพุ่นเด้พี่โอจ๋าถ้าเข้าไปในเพจกุ้งพลอยน่ะส่งได้ค่ะพี่ เป็นหยังวะ โอ้ย สิตีคนพี่จอม ต้องเอิ้นน้องนั้นเนาะจ้าพี่จ้าพี่จอมมันซื้อเครื่องมาแล้วอันกุ้งก็เลยเฮ็ดเบิง พี่แดงยึดหนีอยู่เนาะพี่แดง หรือว่าไปแล้ว เบิง เป็นจังไดแน่ลูกสาวเป็นจังไดแน่ ทุกอย่างโอเคบ่จ้า ฝาก ให้ สวัสดีพี่สาวเฟซ พี่ บ้านอันกุ้งตั้งกุ้งหัวแต่ถามแม่เบิ่งว่าหั่นมันเป็นดินภูแหมพี่อันพี่จอมดินภูเรามันสิเป็นดินหญ้ามันขึ้นแหมจ้ะหนามหญ้ามันขึ้นหลายจ้ะก็เลยไปขุดดินมันก็บ่หลายดอก ดูจากในไร่น้องกุ้งดีแหละ ผัวก็มาถามผัวก็อยากไลฟ์สดคือเมียคือกันบ่ <laughs> พี่อ่อนขอ สวัสดีโชคดีพี่แดงว่าซั่นเสี่ยวแดงพร้อมกันเด้อจ้าพี่กินนาเรียนกับพี่แดงนี่พร้อมกันเลย จ้า น้องตุ้มน่ารักเสมอแม่นอีหลี ต่อยอดให้เพิ่นแหน่เด้อจักหน่อยจ้าจ้าขอบคุณคือกัน อยู่ซื่อๆบ่เป็น นั่นก็เลย สวัสดีค่ะหนึ่งตำยกมือขึ้นมาแล้ว5 ล้านดวงตาทักทายได้ดีบ่น้อทางบ้านเฮา อากาศที่นี่ดีดีมื้อนี้แดดออก อากาศดีมากตอนนี้น่ะ <laughs> บ่เฮ็ดดอกเว้าเล่นซื่อๆ <laughs> กำลังแกะกระเทียมสำบายดีเนาะดื่มกาแฟไปนำเด้อจ้า นาเล่าในโคตรปิ้งปิ้งพุ่นเด้พี่โอจ๋าถ้าเข้าไปในเพจกุ้งพลอยน่ะส่งได้ค่ะพี่ สวัสดีคุณพี่เกรซวสันมื้อนี้วันอาทิตย์ ข้าง พี่ สวัสดีคุณกุ้งพลอย สวัสดีค่ะ อู้อีหลีจากแม่นอีหลี กะจังว่าอยู่ดอกเนาะพี่จอม อีหลาปากทำประแจอีหลาปากแปะ พี่ปางแล้วก็พี่ตึม ก่อนกุ้งสิปลูกนะแหม่ กุ้งสิเอาอัน ตกผ่านมาแล้วก็ผ่านไปว่าซั่น เพื่อนฉันยังถือตีมืออยู่บ่น้อ โอ้ย น้องหัวก็ตื่นเลยเด้นี่มื้อนี้วันอาทิตย์ สวัสดี5 ล้านดวงตาจ้า น้องเองน้องปลูกไว้มาเอากระเทียมค่ะพี่มีนา บ่เด้เอื้อนเพิ่น <laughs> ปากทำบ่แจ้งสิล่ะ ปิดคลิปใหม่ก่อน ที่มาให้กำลังใจน้องกุ้งขอบคุณหลายๆจ้าเห็นหน้าตาอ่อนนึกว่าน้อง <laughs> แม่นอีหลีรักพี่น้องและที่สำคัญสวยฮิฮิแม่นจ้า <laughs> แม่นอีหลีจ้า และกระเทียมไว้ จ้าสวัสดีค่ะ พี่หนันประสันน้องหนันค่ะน้องหนัน หรือเปล่าน้องหนันน่ะล่ะรีแลกซ์บ่เป็นหยังเยียงฉันก็บอกไปซะละ ฉันก็เกรงใจ ดาวนะคะประสันพี่ตุ้มคิดถึงนะคะน้องแสงดาวขึ้นจอเมื่อใดก็เอาพี่ไปเด้อน้องแสงดาวพี่สิไปเว้านำ พี่อ่านให้นะ สวัสดีจ้าน้องกุ้งคนสวยของพี่สวัสดีค่ะพี่แดงมาแล้วมาแล้วพี่แดงก็มาแล้วเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีค่ะ พี่จอมน้องลาติสวัสดีเด้อจ้า ไปต่อเด้อจ้าเข้าไปหาหมู่ก่อนจ้าจ้าขอบคุณค่ะค่ะเข้าใจค่ะพี่บ่เป็นหยังจ้าพี่เอื้องน้องเข้าใจค่ะบ่เป็นหยังจ้าโอเคเลยกระเทียมงามคือคนปลูกหน้าจ้าที่ปลูกน่ะพี่แดงอันพี่อันจอม อันพี่กินนาเลียนพี่โออยู่ในนี่แหละแล้วก็อันแม่เซียวเด้อว่าจัน <laughs> เขียนถามมาจากหัวสิว่าสู่อัน พี่จอมฟัง ขอเชิญ บ่เฮ็ดดอก เว้าเล่นซื่อๆ กำลังแกะกระเทียม สำบายดีเนาะ เนาะ เอื้อยข่อยเปิดตาให้จ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆ จ้า อันนี้คือกระเทียม กระเทียมไทยเด้อจ้าพี่แดง โมงหรือเที่ยงๆ พุ้นอยู่นี่ล่ะเธอ ประมาณ 3 ทุ่มอยู่สวิต คิดว่า ถ้าฉันสิขึ้นอีกเด้เนี่ย ก็สิได้ให้ตัวบ่ พี่จอม ถามพี่จอมให้แน่ มื้อนี้ลาวนวด คุณทุกคนนะคะ น้องก็สิบอกว่า ขออำลาเด้อพี่จอม พี่เกรด พุ้นละสิพ้อกันใหม่ อีกจักสอม สวัสดีค่ะพี่จอม คุณจอม คุณจอมได้ยินบ่ ก๊อกก๊อกก๊อก เปิดประตู แม่นพี่แดง หัวใหญ่คักแหม กุ้งยังว่า สามีว่า เอ้า มันคือใหญ่คักแท้ กุ้งปลูกอันก้อนกุ้งสิ กุ้งยังว่าอยู่ โอ้ย พี่ตุ้มเจ้าคือ โอ้ย คนอีหยัง แล้วเขาเล่าว่า เมื่อวานเนี่ยเว้ากันนะ ลงไลน์แล้วก็ไปเว้า ใส่แล้วเนาะ แวะมาแล้วก็แปะไปพี่น้องเอ้ย สวัสดีน้องแสงดาว สวัสดีทุกคนรอบห้องจ้า เรียน งามงาม มื้อนี้กูว่ากูสิใส่ชุดสีแดงสวยๆ ไปถ่าย นี่อยู่ใกล้ๆ บ้านกูมันสิมีฟาร์มดอกอันทานตะวัน มื้อแลงไลฟ์บ่พุ้นนะ อยากขึ้นนำพุ้นเด้อ คิดฮอดพี่โออะ มื้อแลงไลฟ์บ่พี่โอ <coughs> หลายจ้า ดีใจหลายเด้อ ได้เจอกันแล้วจ้า สวัสดีจ้าน้องโอ ว่าซั่น สวัสดีน้องโอ ว่าซั่น พี่แดงก็เก่งเด้อจ้า สวัสดีจ้า ปลูกอยู่บักเขือเทศบ่ทันสุก โชคดีตุ้ม มาให้กำลังใจน้องเพิ่นคัก ทักทายได้เด้อจ้าเด้อ โอ้ บ่เป็นตาแซ่บแต่พี่จอม กินนำแหน่ กุ้งแกะกระเทียมแหม อัน แกะแล้วกุ้งว่าสิเอาไปอัน เจอทักทายทุกคนรอบห้อง ขอบคุณค่ะ กุ้งประกาศให้ค่ะพี่เอื้อง เน็ตพี่เอื้องเพิ่นทันได้เสถียรเนาะจ้า เพิ่นก็ทันได้เป็นเวลาตัวเด้อจ้า สู้ๆ เป็นกำลังใจให้ทุกคนจ้า ขอบคุณค่ะพี่ออน ขอบคุณค่ะ ไม่ได้ไปหาหมอแต่เป็นห่วงนะคะ ทุกคน คันบ่เว้าก็สิเหลียวเบิ่งหน้า คิดถึงพี่กินนเลียด แม่นอีหลี คิดถึงเด้อ แม่นแม่น สวยทุกคน บอกเลย <laughs> คิดถึงน้องแสงดาว จะไลฟ์เมื่อไหร่บอกนะคะ ว่าซั่นว่า แม่นจ้า บอกเด้อ พี่โอ นั่นเห็นบ่ ตัวเล็ก น่ารัก เขียนผิด เขียนตัวใดซั่นน่ะ 57 ติ มาจ้าพี่อ่อน มากินกาแฟนำกุ้ง น้องและพี่ๆ ทุกคน เพิ่นว่า พี่จอมกับอันสวัสดีตุ้มว่าซั่น ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ที่จ้าน้องซาร่า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีเด้อจ้าเด้อ ทักทายจ้า ซาร่า เลิกงานแล้วบ่มื้อนี้ อันเพิ่นก็เอามาให้ เพิ่นซื้อมาให้แนวตัดแนว เพิ่นซื้อมาให้หลายอย่างเด้พี่จอม แต่ว่ากุ้งก็เนาะ เอื้อยข่อยเปิดตาให้จ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆ จ้า อันนี้คือกระเทียม กระเทียมไทยเด้อจ้า พี่แดงเขาบอกเปลี่ยนกระดูกอันนี้ใหม่แม่นบ่จ้า แล้วก็เปลี่ยนกระดูกอันหยังก็ล่ะ บ่ กุ้งบ่เคยใส่ปุ๋ย กุ้งบ่มี กุ้งหดแต่น้ำเด้จ้า ว่าซั่น น้องแสงดาวว่า จะไปเฝ้าหน้าจอ กุ้งขอขึ้นเด้อ กุ้งบ่ขอนั่งเฝ้าเด้อหน้าจอ กุ้งจะไปอ่านให้น้องแสงดา <laughs> สวัสดีค่ะ เพิ่นบ่ถูก <laughs> แม่นอีหลีจ้า พี่จอม พี่จอมนี่มือโปรมาแล้ว พี่จอมเนาะ พักผ่อนนำเด้อ อัน ก็แซ่บแท้จ้า แม่นอีหลีเด้นะ สบายดี